ยังเววาวาเว อยู่คนเดียวมันจำเจ Oh girl just want you better ยังโสดโปรดจีบได้ไหม
อยากให้พี่ๆเซียนซานแก้วร้องเพลงมีสิทธิ์เจ็บถึงเมื่อไหร่ให้ฟังนะคะ
ดอกจัน33901
อย่าลืมไปโหลดด้วยนะคะ มา เดี๋ยวลองให้ฟัง
ลองให้ฟังก่อน
โอ้โห สดมากเลยนะเนี่ย
สด
ไม่มีดนตรีด้วย
หนึ่งสองสาม
ช่วยบอกว่าฉันมีสิทธิ์เจ็บถึงเมื่อไหร และอีกนานไหมที่ได้ยืนข้างๆเธอ แค่พูดมาตรงๆ ไม่อยากทำความเข้าใจเยอะ ที่ฉันขอแค่ความจริง
พอแล้ว เฮ้ยพร้อมมากนะ
เพลงสดสด
สดที่สุด
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง